สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพค่ะสำหรับวันนี้ป้าปอก็จะเอาความรู้ในเรื่องของ EQ หรือ Emotional Quotient ความฉลาดทางด้านอารมณ์มาเล่าให้ฟังนะคะเพื่อจะเป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจหรือท่านที่กำลังอยากพัฒนาในเรื่องนี้อยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาให้ลูกหรือพัฒนาให้ตัวเองก็ต้องเกิดการพัฒนาอยู่เรียนรู้ตลอดชีวิตด้วยนะคะ EQ คืออะไร EQ ก็คือความฉลาดทางด้านอารมณ์ หลักๆเลยก็คือการรู้อารมณ์ของตัวเองค่ะ สามารถที่จะควบคุมหรือระงับอารมณ์ของตัวเองได้เมื่อเกิดเหตุการณ์ต่างๆ การพัฒนาทักษะด้าน EQ นี่ก็จะช่วยลดอารมณ์ฉุนเฉียว ช่วยทำให้เราเก็บอารมณ์ได้ดีขึ้นค่ะ เข้าใจอารมณ์ของตัวเองแล้วก็เข้าใจอารมณ์ของผู้อื่นด้วย มีความเห็นอกเห็นใจ รู้จักช่วยเหลือ รู้จักให้กำลังใจหรือปลอบประโลมผู้อื่น รู้จักให้กำลังใจตัวเองด้วยนะคะ รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา มีความรับผิดชอบต่อส่วนรวม แล้วสามารถช่วยเหลือ หรือว่าร่วมมือเข้ากลุ่มกับคนอื่นได้ทำงานเป็นกลุ่มได้ดี เข้ากับสังคมได้ดี มีไหวพริบในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นได้ค่ะ ไม่ว่าปัญหาจะเล็กหรือจะใหญ่ก็มีสติที่มั่นคง มีความกระตือรือร้นพร้อมที่จะเรียนรู้อยู่เสมอ ลักษณะของคนนี้ก็จะเป็นคนที่คล่องแคล่วว่องไวไม่เฉื่อยชาค่ะ เมื่อมีโปรเจกต์หรือว่ามีโครงการหรือว่าได้รับมอบหมายงานมา ก็มุ่งมั่นตั้งใจทำไม่ย่อท้อ หรือไม่ละความพยายามง่ายๆค่ะ เมื่อมีอุปสรรคเกิดขึ้นก็จะสามารถฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานหรือว่าเรื่องของชีวิตส่วนตัว จะเป็นคนที่สามารถรับแรงกดดันต่างๆ ได้ดี มีความคิดในแง่ดี มีจิตใจที่เบิกบาน ไม่หมกมุ่นกับสิ่งที่บั่นทอนจิตใจ เห็นไหมคะว่าการเพิ่ม EQ ให้กับตัวเองนะคะ สามารถช่วยเสริมให้เราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ถ้าเป็นลูกของเราก็เหมือนกันนะคะ ถ้าลูกมี EQ ที่ดีลูกก็จะมีชีวิตที่มีความสุข สามารถเข้ากับคนอื่นในสังคม อยู่ร่วมกับเพื่อนในโรงเรียน ในสถานการณ์ทุกที่ที่เขามีเพื่อนได้อย่างปกติสุข ดังนั้นเราควรพัฒนาทั้งด้าน EQ และก็ IQ ไปควบคู่กันนะคะ เพราะว่าถ้ามีสติปัญญาที่ดี มีอารมณ์ที่มั่นคง เขาก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ ดังนั้นก็ควรจะพัฒนาควบคู่กันนะคะ เพราะว่านอกจากจะต้องใช้ไหวพริบให้ดีเยี่ยมในการทำงาน ในการวางตัวในสังคม ในการอยู่ร่วมกับผู้อื่น และการรู้จักควบคุมอารมณ์ หรือทักษะการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น ก็มีส่วนสำคัญในการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้ยอดเยี่ยม เช่นกันทำให้คุณเป็นคนฉลาดคิด ฉลาดควบคุมอารมณ์ แล้วได้พัฒนาตัวเองไปอีกด้วยนะคะ พัฒนาได้นะคะสำหรับเรื่องของ EQ ประสบการณ์ชีวิตก็ช่วยให้ EQ ดีขึ้นได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าถ้าเราเคยผ่านปัญหาที่ยุ่งยากมาแล้ว เราจะเห็นว่าปัญหาต่างๆมันเล็กลงไปเยอะเลยนะคะ การที่เราแก้ปัญหาได้ การที่เรามี EQ ที่ดี เรามีอารมณ์มั่นคง ความสามารถในการคิดในการตัดสินใจของเราก็จะดีขึ้นนะคะ เราทั้งจะสามารถคิดตัดสินใจในทางที่ดี แล้วก็ยังช่วยเหลือผู้อื่นที่ประสบปัญหาได้ด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ก็ต้องพัฒนาด้าน EQ ด้วยนะคะ ลูกของเราก็เหมือนกัน ถ้าลูกมี EQ ที่ดี มีการควบคุมอารมณ์ได้ดี ลูกก็จะมีชีวิตที่มีความสุขค่ะ เราก็อย่าลืมฝึกทั้งตัวเองและฝึกทั้งลูกด้วยนะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็เอาเรื่องดีๆมาฝากเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ